สวัสดีเนาะพี่น้องเนาะทุกคน คลิปนี้ที่ ลงทงพี่น้องเบิ่งเขาเนาะ เบิ่งเขางามเนาะพี่น้อง เขางามที่ว่านได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วเนาะ พามาเบิ่งเขางาม แดดก็ออกก็เนาะพี่น้อง บางมื้อก่อนฮ้อนฮ้อนเนาะ บัดนี้ฝนตกลงมาเนาะมื้อก่อนเนาะ อากาศก็บ่ฮ้อนแต่เริ่มแต่มื้อวานนี่พี่น้องกับมื้อนี้ก็บ่ทันได้ฮ้อนเนาะปานใดเนาะ อาจบ่แน่อาจไว้มาอาจสิฮ้อนเนาะพี่น้องแต่ว่ามื้อวานนี่มัน ตกแล้วมันแดดเนาะ มันก็เลยบ่ฮ้อนมื้อวาน บางมื้อก่อนนี่ เอาคักเอาแน่เนาะ ที่พาเบิ่งเขาเนาะเบิ่งเขางามเนาะ หญ้าก็ บ่ค่อยมีเนาะพี่น้อง เบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง นี่ก็เป็นเขาเนาะพี่น้องที่ว่านได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วเนาะ กำลังเขียว ปุ๋ยบ่ทันได้ใส่เด้พี่น้อง เดือนหนึ่งแล้ว หญ้าก็บ่มีเพราะว่า อัดน้ำไว้ อัดน้ำไว้บัดนี้ ช่วงมันนั่น แต่น้อยแต่เขาน้อยๆพี่น้อง ที่ว่านไว้เนาะ อัดขังน้ำไว้ บัดนี้พอน้ำบกมาเขาสัดขึ้นเนาะพี่น้อง หญ้าก็เลยมีอยู่แต่ว่า เป็นบางหม้องเนาะ บ่ค่อยหลายปานใด พู้นน่ะพี่น้อง ไฮ่นี่ก็คักเนาะพี่น้องงามคัก เพราะว่าหยังติมันอยู่ใกล้คอกงัวเนาะ <coughs> น้ำเหี่ยวงัวขี้งัวไหลลงมาเนาะพี่น้อง เป็นปุ๋ยอันอินทรีย์เนาะ ปุ๋ยอินทรีย์ อันงามจั่งซี้ก็บ่หาแต่ใส่ปุ๋ยก็ได้เนาะ อันใส่ปุ๋ยโพดปุ๋ยคักมันก็ เม็ดข้าวมันก็ลีบเนาะพี่น้อง เม็ดข้าวมันก็สิบ่ตรงเนาะเพราะว่ามันงามเกินเนาะ พู้นน่ะพี่น้อง แดดก็แดดแดดคักเนาะแดดออกคักแล้ว บางมื้อเช้าครึ้มว่ามันสิบ่แดด บัดนี้แดดจั่งใดออก แดดออกคัก น้ำก็เป็นหูบหลายอยู่เนาะ เบิ่งข้าวนาเพิ่นพี่น้อง หม้องไร่นั่นมีแต่หญ้า แต่ว่ามันบ่ค่อยเห็นดอก <coughs> มันนั่น สะท้อนแสงแดดเนาะ อุ่นอยู่มันอยู่ไกลๆพี่น้อง เห็นเป็นกันแท้ยื่นปากปีกจักหน่อย แต่ที่แรกว่ามันสิบ่รอดนะพี่น้อง เหลียวเห็นแต่ปลายเนาะปลายข้าวเนาะ ใบจะว่าติดน้ำนะพี่น้อง ช่วงหว่านใหม่ๆเนาะ คลิปนี้ก็อัปเดตรอบสองเนาะ รอบสองให้เบิ่ง งามไปเบิดเด้อพี่น้อง พอใช้ นะวิหาขึ้นไปเทิงๆเนาะ นะงามอยู่พี่น้อง แต่ว่าหมองวางก็มีอยู่เนาะพี่น้อง ก็ตีได้ สามแน่อยู่เนาะ เดี๋ยวเขาอยู่แถวนี้ละสามพี่น้อง หมองที่ๆนะลกออกย้อนออกเอา แล้วก็ไป สามหมองวางๆเนาะ สามก็บ่กี่มัดดอกเนาะประมาณ อย่างแท้ก็ประมาณ20 มัดเนาะ เพราะว่ามันวางบ่หลาย ให้ทางพี่ก็ วางอยู่ วางคือกัน แต่ว่ามีเป็นบางหม่อง กันห่างกับกอใหญ่เนาะ กันห่างกอใหญ่กันที่ มันก็ หนาโพดมันก็เป็นจังไดล่ะพี่น้อง <coughs> กันห่างมันสิกอใหญ่ มันสิดีเห็นนะกันห่างดี มันจอดกันมันก็สิ เกิดโรคเกิดหยังล่ะพี่น้อง มันหนาก็โคตรเนาะ แต่ว่าหมองสีพอดีเลยพี่น้อง นี่เห็นบ่พี่น้องพอดีเลย ประมาณซ้ำนี่แหละพอดี คือว่าใส่ได้เนาะนี่เนาะ นั่นหมองหนึ่งที่ได้สามพี่น้องเอ้ย ห่างคักบ่เกิดเลยหมองหันเห็นบ่ หมองพักอัน หมองพักตาหน้าเกิดขึ้นมาเห็นบ่พี่น้อง ที่ได้สาม พี่น้อง มีแต่ไห้งามๆเนาะ งามเบิดผู้ไห้พี่น้อง ตะเลาะขึ้นมา น้ำก็เต็มสาเนาะ พี่น้องงามงาม งามคักอยู่พี่น้อง นะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ ไปแล้วเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ